แก๊งนางฟ้ารวมตัวกันอีกแล้ว เผยโมเมนต์วุ่นวายแต่อบอุ่น แต่ละคนยังสวยไม่มีเปลี่ยน ถึงแม้ต่างคนจะแยกย้ายกันไปเติบโตเดินบนเส้นทางการใช้ชีวิตและมีครอบครัวกันเกือบหมดแล้วสำหรับแก๊งนางฟ้ากลุ่มซุปตาสาวสุดฮอต ไม่ว่าจะเป็นสาวเจนนี่ วุ้นเส้น นานาไรบินา พอล่า แอนอลิชา และเจนสุดา ซึ่งหากมีเวลาว่างตรงกันเมื่อไหร่ ก็มักจะเห็นสาวๆกลุ่มนี้มารวมตัวกันให้หายคิดถึง ล่าสุดเจนนี่ได้มีการเผยโมเมนต์สุดอบอุ่นเมื่อแก๊งนางฟ้ารวมตัวกันเพื่อฉลองวันคล้ายวันเกิดให้กับวุ้นเส้น ในปีนี้พร้อมกับมีการเขียนแคปชั่นระบุไว้ว่า มิตรภาพแสนยาวนานก็จะวุ่นวายประมาณนี้ งานนี้แฟนๆต่างเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ เพราะไม่ว่าจะไม่เจอกันนานแค่ไหน แต่พอได้รวมตัวกันอีกครั้ง ก็มักจะเห็นภาพความน่ารักให้ได้ชื่นหัวใจอยู่เสมอ ที่สำคัญหลายคนยังยอมใจในความสวยหน้าเด็กของแก๊งนี้ที่กาลเวลาแทบจะทำอะไรพวกเธอไม่ได้เลยจริงๆ